แนวความคิดของผมใช้ลูกยางนาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ปีกของสองข้างของยางนาเนี่ยตีโจทย์เป็นเรื่องของสันติภาพ สันติภาพในที่ว่านี้ก็คือสันติภาพที่เกิดขึ้นในลุ่มน้ำโขงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนสองฝั่ง นะครับ โดยใช้ชื่อว่าปีกสันติภาพ การรวบรวมศิลปินที่เข้ามาทำงาน 12 คนเนี่ยก็คือใช้โจทย์หัวข้อเดียวกัน คำแรกที่ใช้คือเปิดใจ คำที่สองคือคำว่าสัมพันธ์ คำที่สามคือเชื่อมโยงคำที่สี่คือสมดุลก็เป็นคอนเซปต์ของชื่องานคือ เปิดใจสัมพันธ์เชื่อมโยงสู่สมดุล โดยศิลปินทุกคนเนี่ยตีความจากข้อความพวกนี้แล้วก็สร้างงานร่วมกัน
งานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ ในปีนี้ก็ได้ให้โอกาสจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้จัดงานศิลปะวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำโขงนะครับซึ่งภายใต้ชื่อว่าแต้มสีศิลป์ถิ่นอารยธรรมงามล้ำแอดผาแต้มนะครับซึ่ง อุบลราชธานีเราครับก็ได้ รวบรวมนะครับนำศิลปินนะครับศิลปินของชาวอุบลราชธานีเรานะครับทั้ง12ท่านนะครับ12ท่านได้มารังสรรค์ผลงานนะครับที่ให้กับชาวโขงเจียมชาวจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับได้มาชมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถาปัตยกรรมในเรื่องของประติมากรรม แล้วก็ในเรื่องของการวาดภาพนะครับซึ่งในแต่ละชิ้นงานนะครับซึ่งมีความเป็นไปมาในเรื่องของ ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำมาหากินหรือว่าการแสดงออกในเรื่องของวิถีชีวิตของชาวลุ่มน้ำโขงนะครับในวันนี้อันนี้ก็คือในเรื่องของกิจกรรมที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะในเรื่องของศิลปินทั้ง12ท่านนะครับได้มาร่วมกันรังสรรค์ผลงานที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับผม
ตอนแรกที่ได้รับการติดต่อมานะฮะพอวางคอนเซปต์กันพอวางรูปแบบกันเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะที่จะได้นำเสนอเรื่องราวของวิถีชุมชนของเราขึ้นมาให้กับนักท่องเที่ยวแล้วคนที่มาเดินชมงานในวันนี้นะฮะได้รู้ถึงความเป็นไปเป็นมาของชุมชนเราแม้กระทั่งบางคนยังไม่รู้จักว่าบรูมีไหมอยู่ในเขตอำเภอโขงเจียมก็ได้มารู้ในวันนี้นะฮะแล้วก็ยินดีนะฮะที่ได้นำเสนองานที่ต่อเนื่องกับศิลปิน ทุกท่านนะที่มาออกงานอยู่ที่นี่คือเราไม่เคยคุยกันมาก่อนแต่ว่าคอนเซปต์งานของเราจะเป็นแบบเดียวกันก็คือนำเสนอเรื่องการทำมาหากินเรื่องเครื่องมือจักสานโดยที่ใช้ตุ้มเป็นตัวแกนนำ ในการนำเสนอ
ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆที่อยู่ในพื้นถิ่นเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่วันนี้จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย มีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนที่ให้มีพื้นที่เวทีลักษณะแบบนี้เนี่ยอยู่เนืองๆนะครับเพื่อที่จะให้ มีการนำเอาศิลปะวัฒนธรรมเหล่านั้นเนี่ยออกมาแสดงออกสู่สายตาของนักท่องเที่ยวบ้างหรือผู้คนที่อยู่ในพื้นที่บ้างนะครับเพื่อที่จะให้มีการรับทราบแล้วก็ต่อเนื่องออกไปได้นะครับ แล้วงานลักษณะนี้จะจัดต่อเนื่องไปการแสดงศิลปะอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่อุทยานผาแต้มอยู่อีกประมาณ1เดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาไปแสดงไว้ที่จุดชมวิวแม่น้ำสองสีของอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีของเราต่อไปครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจในผลงานของศิลปินทุกท่านนะครับ ก็ศิลปินทุกท่านมีความสามารถมากๆเลยครับ ผมได้มาดูการแสดงได้รู้เทคนิคการวาดภาพต่างๆ ก็ได้มาชมงานศิลปะแล้วก็มาชมแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติด้วยครับ ก็อยากให้มีงานดีๆแบบนี้จัดต่อไปเรื่อยๆครับ